ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆครับสวัสดีบรรยากาศดีๆวันนี้ครับ อากาศที่สดใสฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ ท้องฟ้า อาจจะครึ้มนิดหน่อยนะครับแต่ บรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มจะเขียวชอุ่มกลับคืนมาอีกแล้วครับเข้าสู่ฤดูฝน อย่างไม่เป็นทางการนะครับเป็นฝนหลงฤดูเข้ามานะครับตอนนี้ เป็นการ ให้มาชมครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับที่อากาศที่แสนจะดีนะครับ เย็นสบายครับวันนี้กับพี่หม่ำของเราครับอยู่ประมาณนี้ครับทักทายแม่แม่ เอฟ ซี ตอนเช้าแล้วพี่หม่ำครับ ครับผมดูครับพี่หม่ำเต้นให้ดูครับแหมกลัวแม่แม่ เอฟ ซี ไม่คิดถึงนะสิท่า ดูสิครับพี่หม่ำครับพี่หม่ำครับ แหมดูสิดูทำหัวเข้าสิดูอ้อนอ้อนอะไรวันเนี้ย ดูสิครับนี่เรามันต้องสั่งนะครับพี่หม่ำ หม่ำ ครับเดี๋ยวพ่อหาอะไรให้กินลูกเออเอ๊ะวันนี้มีท่าเต้นแปลกๆเอ้ามา เนี่ยครับพี่หม่ำครับเนี่ยครับ ทุกอย่างกำลังเขียวกระจีครับดอกไม้กำลังใบไม้กำลังจะออกดอกใหม่ออกใบใหม่นะครับทุกอย่างกำลังดำเนินการไปได้ด้วยดีนะครับตอนนี้ ก็ต้องสู้ๆกันต่อไปครับกับชีวิต มีหลายๆอย่าง ถาโถมเข้ามาก็เป็นเรื่องปกติของชีวิตนะครับต้องมีอุปสรรคบ้าง ในการทำงานนะครับ นี่คือพี่หม่ำของเรานะครับ เป็นชายหนุ่มรูปหล่ออีกเชือกหนึ่งครับที่ เป็นสีสันในงานของเราวันพรุ่งนี้ครับเราจะมีการไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดเพื่อน้องการะเกดโดยตรงครับที่แรกว่าจะ ไม่ได้ทำโครงการครับแต่ไปมาไปมาเราได้ทำโครงการต่อไปนะครับเป็นการช่วยเหลือน้องการะเกดเช่นเคยครับพรุ่งนี้นะครับเป็นการไลฟ์สด วันศุกร์ครับเวลาบ่ายโมง เอฟ ซี ท่านใดว่างก็สามารถเข้ามาชมหรือให้กำลังใจเราได้นะครับ เป็นอีกวันหนึ่งที่ สนุกสนานกันครับผมได้พูดคุยกันผ่านหน้าจอนะครับ นะครับบรรยากาศโดยรอบเดี๋ยวผมจะให้ชมกันนะครับ อยู่ประมาณนี้ครับท้องฟ้ากำลังจะ เบิกบานตอนเช้าครับเนี่ยครับ สดใสตอนเช้าๆครับผม อยู่ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศดีมากครับตอนเช้า ทุ่งเขาไถครับรอหญ้าขึ้นก่อนครับถ้าเขายังไม่ทำอะไรเราก็จะปล่อยช้างกินหญ้าได้ครับตอนนี้รอหญ้าขึ้นก่อน นะครับบรรยากาศดีมากครับฟ้าหลังฝนเมื่อคืนฝนตกครับเมื่อวานฝนตก น้องใบบุญของเราก็เป็นยังไงบ้างยังไม่ไปดูเลยครับว่าวันนี้ นะครับ พี่หม่ำของเรา มาม มามือมาม ครับนะครับ เรียกปุ๊บขานปั๊บเลยครับพี่หม่ำของเรา นะครับเป็นช้างอีกเชือกหนึ่งครับที่อารมณ์ดี นะครับ อ้วนมากครับตอนนี้อ้วนมากดำเมี่ยมเลยครับ นี่คือพี่หม่ำของเรานะครับจะอยู่ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปชมใบบุญกับน้องกาลเกตต่อครับว่าตอนเช้าวันนี้เป็นยังไงบ้าง หลังจากฝนตกนะครับ ใบบุญ มาแล้วครับสาวน้อยร้อยล้านของเรามาแล้ว อันนี้หน้าตาสดใสครับ เอ๊ะ ไม่นะครับ เนี่ยครับหน้าตาแจ่มใสครับแต่เช้าเลยหลังจากเล่นน้ำฝนเมื่อวานนะครับถูกอกถูกใจ เนี่ยครับน้องใบบุญของเราครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ เด็กน้อยที่กำลังจะเจริญเติบโต กำลังจะยืดร่างเป็นสาวไปข้างหน้านะครับนี่ครับน้องใบบุญของเราอยู่ประมาณนี้ครับมี เอฟ ซี หลายท่านถามหาครับน้องเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็อาการดีขึ้นนะครับจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติครับจะหายทันทีเลยเป็นไปไม่ได้ครับก็หายวันหายคืนครับ หายทุกวันทุกวันนี่ก็ปกติครับผม นะครับไปแล้วครับไปแล้ว เดี๋ยวผมจะเรียกครับว่าจะมาไหม ใบบุญ เดี๋ยวจะเราดูครับว่ารู้ชื่อไหมครับว่าจะมาไหมใบบุญ ใบบุญ เนี่ยครับรู้ชื่อครับเด็กคนนี้ฉลาดมากเห็นไหมเรียกชื่อมาเลยครับใบบุญจ้ามาหาพ่อสิลูก จ้ามาหาพ่อจี้แล้วลูกอู้ลูกสาวพ่อเนี่ยไปเล่นอะไรติดเต็มเลยลูก เนี่ยครับเราไปเรียกก็มานะครับเห็นไหมครับมาแล้วก็ไปครับ วิ่งตุมุตุมิไปครับเป็นช้างที่รู้ครับ เป็นความจำที่จำได้เร็วมากแม่นมากครับใบบุญเนี่ย จำได้แม่นมาก นี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆครับ คอกของเราไม่ต้องห่วงครับสะอาดทุกเวลานะครับคอกของเรา แต่บางครั้งก็ต้องมีใบไม้ใบหญ้าบ้างครับเพราะว่าจะให้น้องได้กินได้ได้เล่นนะครับ ในคอกของเราเนี่ยเราทำความสะอาดตลอดเวลานะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ส่วนถังน้ำของเรามีกินประจำครับเนี่ยครับ คือถังน้ำของเรา อยากกินเวลาไหนได้กินเลยครับนี่ครับน้องใบบุญของเรา อยู่ประมาณนี้ครับได้เล่นซนครับถูกใจ เป็นบรรยากาศดีๆตอนเช้าที่อยากมาถ่ายทอดให้ชมกันนะครับวันนี้ ฝาก แม่แม่ เอฟ ซี นะครับวันพรุ่งนี้วันศุกร์นะครับจะเป็นการไลฟ์สด เวลา สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยครับเผื่อ เอฟ ซี ท่านใดสนใจ อยากจะร่วมทำบุญในวันพรุ่งนี้นะครับอยากจะเลี้ยงอาหารช้างวันศุกร์หรือเป็นวันเกิดของหลายๆท่านก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาให้กำลังใจเราได้ครับวันพรุ่งนี้ เราไลฟ์สดตอน สิบสามนาฬิกานะครับเพื่อร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยเหลือช้างตกงานแต่ว่าวันศุกร์เนี่ยเป็นวันของกาลเกตโดยตรงเลยครับไม่ได้เอาไปทำอะไรครับรายได้ทั้งหมดเข้าสมทบทุนน้องกาลเกตโดยตรงเลยครับตอนนี้ก็มียอด พุ่งเข้ามาแสนกว่าบาทนะครับแต่ยังไม่สรุปแน่ชัดว่าแสนเท่าไหร่เพราะ เงินยังไม่โอนเข้าอาคะแนนยังไม่โอนเข้ามานะครับ ก็แสนกว่าคะแนนแล้วตอนนี้ ยังขาดอีกประมาณ เจ็ดหมื่น คะแนนนะครับของเดือนนี้นะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์บอกแม่แม่ เอฟ ซี หลายท่านด้วย ท่านอาจจะยังไม่รู้ คะแนนของเรายังขาดอยู่ เจ็ดหมื่น คะแนนนะครับของเดือนนี้ก็พยายามจะเร่งก็เลย ต้องเร่งนะครับใกล้ถึงเข้ามาอีกสิบวันข้างหน้าอีกครับอีกสิบวัน ก็ จะทันหรือเปล่าผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับวันนี้ก็เป็นการปล่อยเช่าตะกรุดเช่นเคยครับยังมีเหลืออยู่อีกสามร้อยกว่าชิ้นนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่ได้ครอบครอง อยากเอาไว้ครอบครองเรื่องโภคทรัพย์เรื่องทำอะไรติดติดขัดขัด การเงินติดติดขัดขัดนะครับ ไม่เคยมีโชคมีลาภเลยก็ลองเอาไปไว้ในบ้านครับเป็นของสิริมงคลนะครับไม่ต้องห่วงเป็นของสิริมงคล ท่านสามารถพกพาติดตัวไปไหนก็ได้หรือเอาไปไว้หิ้งพระนะครับเป็นอีกมงคลหนึ่งอันนี้เป็นการ แจ้งมาเพื่อทราบข่าวนะครับ นี่คือน้องใบบุญของเราครับตอนเช้าๆบรรยากาศดีๆตอนนี้ นะครับเดินมาทักทายเราอีกแล้วครับหนึ่งรอบ ดำก็จะมานอนรอเป็นเพื่อนอยู่เนี่ยครับ นอนเล่นเป็นเพื่อนใบบุญ นะครับจะพาชมบรรยากาศโดยรอบครับตอนเช้าๆ ตรงนี้ก็เร่งปล่อยเช่าตะกรุดอย่างเดียวครับเพื่อที่จะช่วยเหลือน้อง กาลเกตครับผมไม่ได้รับบริจาคใดๆทั้งสิ้นครับ เป็นการช่วยเหลือน้องกาลเกตด้วยการปล่อยเช่าตะกรุดแล้วก็ไลฟ์สดอาหารช้างครับรายได้มาสองทางนี้เท่านั้นครับผม เพื่อที่จะไม่ให้เกิดดราม่าและเรื่องไม่สบายใจครับผมจะปล่อยเช่าตะกรุดอย่างเดียว และก็ปล่อยอ่าเรียกอาหารช้างทางออนไลน์ครับ คะแนนที่ได้มาก็จะไปสมทบทุนช่วยเหลือน้องกาลเกตครับเรามีรายได้แค่สองทางตรงนี้นะครับ ก็รอดู มีหลายท่านสอบถามเข้ามาครับว่าเอ้ย ทำไมได้น้อยจังช้าจังอันนี้ก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมได้น้อยได้ช้าครับเพราะว่าหลายท่านช่วงนี้ก็ต้องทำมาหากินกันทุกคนนะครับเลี้ยงครอบครัวทุกคน ก็อาจจะติดติดขัดขัดกันหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่มีกำลังพอ อันนี้ต้องเข้าใจกันนะครับว่าช่วงนี้เศรษฐกิจบ้านเมืองเราเป็นยังไง นะครับบรรยากาศดีๆครับอากาศดีมากวันนี้แจ่มใส น้องใบบุญก็เดินแบบมีความสุขครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมน้องกาลเกตนะครับ ตอนนี้มีหลายท่านถามว่าท้องจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้อันนี้เป็นแค่แค่การสันนิษฐานนะครับว่าจะท้อง เราจะไปยึดมั่นทั้งหมดเลยไม่ได้ครับเป็นการสันนิษฐานว่า น้องกาลเกตของเราอาจจะท้องเพราะได้ผสมพันธุ์กับพ่อขุนช้างไปแล้ว ซึ่งตามที่ผมเคยมีประสบการณ์มาเนี่ยช้างที่เคยผสมพันธุ์มาเนี่ย เปอร์เซ็นต์ท้องจะเยอะกว่าช้างไม่ได้ผสมพันธุ์นะครับ ช้างที่ไม่ได้ผสมพันธุ์เราไม่มีการคาดการณ์ได้นะครับ แต่เชือกนี้ผสมพันธุ์กับพ่อขุนช้างซึ่งมีผลงานอยู่แล้ว เปอร์เซ็นต์ท้องก็เยอะนะครับเพราะว่าช้างอายุยังน้อย น้องการะเกดอายุแค่สิบเจ็ดปีนะครับ และก็เป็นช่วงวัยสาวที่กำลังต้องการจะผสมพันธุ์ เพื่อจะมีลูกนะครับก็เลยมาได้ผสมกับพ่อขุนช้าง เราก็เลยคาดการณ์ก็ว่าน่าจะท้องเพราะว่าร่างกายตอนนี้ดูสิครับอ้วน อ้วนมากครับไม่มียุบแล้วก็การกินอาหารก็กินดี กินอาหารดีแล้วก็ พูดง่ายๆความเปลี่ยนแปลงของร่างกายมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับจากตอนที่มาใหม่ๆ เราเคยสันนิษฐานว่าเอ๊ะน้องจะท้องหรือเปล่าทำไมถึงอ้วนขึ้นแบบนี้นะครับ ก็เป็นการคาดการณ์อาขาว ขาวมาจากไหนลูก มาจากไหนนี่ ฮะ ไหนโอ้ไปหาใบบุญมา โอ้ยขาวนี่ อาจจะพ่อเลยเอง นะครับ โอ้ขาวโอ้ดำมาด้วย เป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะครับที่อยู่ด้วยกัน เนี่ยครับ น้องการะเกดของเราซึ่งมีรูปร่างลักษณะถูกต้องหลายอย่างนะครับครบถ้วนนะครับครบถ้วนหลายอย่าง เนี่ยครับน้องการะเกดของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปของผมด้วยครับอีกหน่อยผมให้ชมตะกรุดนะครับว่าเป็นลักษณะยังไงบางท่านอาจยังไม่เห็นนะครับ นี่คือตะกรุดน้องใบบุญนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ เหลืออยู่สามร้อยกว่าชิ้นนะครับตอนนี้ เพื่อจะหารายได้ไปช่วยเหลือน้องการะเกดโดยตรงนะครับ นี่ครับอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เป็นตะกรุดน้องใบบุญนะครับรกน้องใบบุญ นะครับอยู่ประมาณนี้ครับ มีอยู่สามร้อยกว่าชิ้นครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่ได้ ไม่มีคะแนนไม่เป็นไรครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้หลายท่านก็กำลังจะตกทุกข์ได้ยากลำบากเหมือนกัน ถ้าท่านไม่มีคะแนนท่านก็ส่งที่อยู่มา โทรศัพท์เข้ามาทักไลน์เข้ามาเดี๋ยวผมจัดส่งให้ก็ได้นะครับเป็นการช่วยเหลือกันอีกทางหนึ่ง เพราะรายได้ส่วนหนึ่งเราจะช่วยเหลือน้องการะเกดครับแล้วก็ อยากให้น้องได้ผ่านพ้นตรงนี้ไปให้ได้ครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมจะพาท่านไปชมนะครับ โรงช้างของพลายตีเล็กที่เราได้จัดสร้างขึ้นมาอีกทางหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านชมสักแป๊บหนึ่งว่าไปถึงไหนแล้วบางท่านก็ ไม่รู้หรืออยากสอบถามเข้ามาว่าโอ้ตอนนี้โรงช้างของพลายตีเล็กไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวผมจะให้ชมกันนะครับ นี่คือตะกรุดน้องใบบุญนะครับท่านเห็นแล้วท่านก็จะรู้ว่าเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับอยู่แบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ